สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้าสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหวยลาวพัฒนาจากแนวทางของวันพุธ วันที่2จากเดือน7กรกฎาคม 2568จ้า สำหรับผล หวยลาวพัฒนาของวันที่30จ้าก่อนสิไปรับชมแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่2เนาะมาเบิ่งผลของวันที่30เดือน6กันก่อนจ้าแนวทางของเฮาให้ตัวใดไปแน่ก็เพื่อ สิได้เข้าใจกันเนาะสรุปผลย้อนหลังกันก่อนจ้า สูตรเดิมสูตรลักเด่นวิ่งรูด2ตัวจะเด่น1กับ7กันเด่น2จ้าสำหรับสูตรเดิมสูตรลักของเฮาสำหรับผล6ตัวเข้ามา62 56 73สำหรับแนวทางของเฮาวันที่30ถือว่าได้เด่นตัวเก่าเนาะ เด่นตัวเก่าตามที่อธิบายไปในคลิปเลยเนาะจากของวันที่27วันที่27 7มาบนมาล่างจ้ะสำหรับแนวทางของเราวันที่27กับปังสำหรับวันที่25กับปัง สำหรับวันที่30ได้เด่น1กับ7สำหรับ1กับ7ก็ถือว่าปังเด้อจ้ะ สำหรับผลจ้ะ2ตัวล่างชุด6ตัวนี่คือ2คือ62สำหรับ62เข่าตัวเน้นเต็มๆ26จ้ะอันนี้คือล่าง6ตัวจ้ะ พี่น้อง FC ถ้าเกิดว่านำไปเป็นแนวทางของหลัง6ตัวกับปังเด้อจ้าเน้นๆเลยกันจ้า สำหรับ2ตัวล่างสุด4ตัวของเฮาเนาะคือ56โอ้โห สำหรับ6นี่ก็ มา2ตัวหลักเต็มๆเลยเนาะทั้งล่าง6ตัวทั้งล่าง4ตัวเนาะ5 6นี่พลาดไปจะสำหรับล่างสุด4ตัวของเฮาจะ3ตัวบน6 7 3สำหรับ2ตัวบน7 3สำหรับ7 3บ่พลาดเด้อจ้าบนมาเต็มๆจะได้เด่นวันที่27 7มาบนมาล่างมื้อนี้วันที่30คำนวณได้เด่น7โอ้โหเสียวาบเสียวาบ7ยังอยู่จะคำนวณให้ตามสูตรได้เด่นตัวเก่าก็ลงให้ตัวเก่าจะมาเฉยเลย ปังอีกต่างหาก73ตรงตรงจ้า เน้นพี่ตูเนาะเน้น71กับ79มา73สำหรับแนวทาง ลาวพัฒนาของเฮายินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามหลักการเนาะปังได้แบบต่อเนื่องมาได้แบบต่อเนื่องจะสำหรับลาวพัฒนาสูตรเดิมสูตรหลักของเฮาจะสูตร3ตัวมื้อนี้ถือว่าพลาดไปเนาะ บ่เฉียดจะบ่เฉียด บ่ไกลบ่เคียงเลย สำหรับวันที่2มื้อนี้ตามต่อจ้าเอาก่อนสิไปรับชมแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่2มื้อนี้เนาะฝากด้วยล่ะค่ะเนาะสำหรับพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมใหม่ๆเนาะจ้าถ้าเกิดว่ายังบ่ทันได้ติดตามอย่าลืมกดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งไว้เนาะจ้ะเพราะว่าแนวทางของไอ้จอยคือรับชมได้แค่ทางนี้ทางเดียวจาก YouTube จอยพารวย Channel เนาะจอยบ่มีกลุ่มแล้วก็บ่มีไลน์ใดๆทั้งสิ้นจ้ะถ้าเกิดว่าสนใจแนวทางคือรับชมผ่าน YouTube ได้สองทางเดียวจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะ เวลาลงแนวทางอิหยังไปก็จะได้รับการแจ้งเตือนเนาะจ้ะ สำหรับแนวทางที่ลงให้ค่อนข้างมีหลากหลายแนวทางจากหุ้นนิเคอีหุ้นห้างเซ็งหุ้นดาวโจนส์ฮานอย2สูตรลาวพัฒนา2สูตรรัฐบาลไทยลงให้2สูตรจ้ะสำหรับรัฐบาลไทยของเฮาวันที่1มื้อวานเนาะวันที่1เดือน7โอ้โหมาได้แบบ ตรงๆกันเลยทีเดียวลงให้2สูตรกับปังทั้ง2สูตรจ้ะสำหรับรัฐบาลไทยของเฮามื้อวานจ้าสำหรับสายด่วน6คู่เด่นเกือบแตก3ตัวโตจะเสียแต้มเดียวโอ้โหปังคักอีหลี สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะส่วนผลสรุปรัฐบาลไทยรอสรุปมือลงแนวทางจ้า สำหรับ ลาวพัฒนามื้อนี้เลขเด่นให้เด่น9กับ8จ้ะสำหรับเลขเด่นของเฮา สายวิ่งสายรูดมักตัวใดชอบตัวใดถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปรูดได้จะลงให้2สูตรสำหรับลาวพัฒนาเปรียบเทียบกันเบิ่งได้เนาะสูตรเม็ดเดียวนี่คือเด่นวิ่งรูดตัวเดียวจ้ะสูตรเดิมสูตรลักเด่นวิ่งรูด2ตัวแล้วก็เด่นกัน จับคู่จาก9 0 9 1 9 2 9 3 9 4คู่สุดท้ายมุมสุดท้ายจาก94สำหรับเด่น8วิ่งรูด8จับคู่8 9เลขเด่น8 0 8 1 8 2 8 3มื้อนี้เลขกันจ้ะกันเด่นเด่น5 6 5 7 5 8 8 5ตัวเดียวกันกับชุดเด่นจ้า3ตัวบน5 8 9เลขเด่น6 8 0 6 8 5คู่สุดท้าย9 3 6เดี๋ยวมาเบิ่งโต๊ะเน้นกันก่อนเนาะ3ตัวบนเน้น9 3 6 6 8 0กันจะหา7สำหรับเด่น8เด่น8เน้นไป83 82สำหรับเด่น9จ้า90 93สำหรับตัวเด่นตัวเน้นคือตามนี้เลยเนาะ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยจ้ามื้อนี้ลุ้นกันต่อจ้าสำหรับแนวทางของเฮาเนาะคอยมาปังๆคอยมาเด้งๆละกันจ้าขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางส่งดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า